โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอการสาธิตการใช้งานฟีเจอร์โพสต์ลงกลุ่มหลายกลุ่มพร้อมกันแบบอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกเนี่ยเราเปิดตัวหน้าเว็บ YADEEP แบบเนี้ยขึ้นมาก่อน แล้วก็ตัวฟีเจอร์เนี่ยมันจะอยู่ในหมวด extension ของตัว YADEEP นะครับ ก็มากดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเปิด extension เนาะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ก็ให้เรามากดตรงที่คำว่าจัดการ Facebook นะครับ ตัวฟีเจอร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงคำว่าเนี่ยฮะโพสต์ลงกลุ่ม แล้วก็เราก็เอาโพสต์เนี่ยมาใส่ได้เลย ซึ่งวิธีการใส่โพสต์ตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาสร้างโพสต์ในระบบก่อน ก็คือเนี่ยฮะ เรามากดสร้างโพสต์เนาะ เราก็กดสร้างโพสต์ได้ว่า โอเค เราอยากจะโพสต์คำว่าอะไร แล้วก็มีรูปภาพไหม ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีการได้ลองสร้างโพสต์เนี่ยมาหลายรูปแบบละ ก็เดี๋ยวลองแบบนี้ให้ดูว่า เอ่อ เวลาเราเอาไปโพสต์ลงกลุ่มเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็สามารถใส่รูปได้หลายรูปนะฮะ พอเรากดติ๊กตรงนี้เสร็จเนี่ย เราก็ดึงดูรหัสการโพสต์ตรงนี้ครับ แล้วก็ กดคัดลอกออกมา เสร็จแล้วเราก็เอารหัสการโพสต์เนี่ยมาใส่ ถ้าเกิดว่าเราจะโพสต์หลายโพสต์นะครับ เช่นแบบว่า โอเค เราจะโพสต์ลง สิบ กลุ่ม และ สิบ กลุ่มเนี่ย อยากจะให้มันสุ่มโพสต์ที่เราเลือกมาเนี่ย เราก็มาเลือกหลายโพสต์ได้เนี่ยฮะ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณ ประมาณนี้ แล้วก็ดูรหัสการโพสต์เนี่ย เราก็จะใส่รหัสแบบว่าติดต่อกัน สาม โพสต์ให้โดยอัตโนมัติประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วอันต่อมาก็ให้ใส่ ไอ ดี กลุ่มที่เราอยากจะไปโพสต์ ซึ่ง ไอ ดี กลุ่มเอามาจากตรงไหน เอามาจากตรงนี้ครับ ตรงลิงก์ ยู อาร์ แอล เนี่ยมันจะมี ไอ ดี กลุ่มอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ ให้เราคัดลอกมาได้เลย สมมติว่าผมจะลงโพสต์เนี่ยสามกลุ่ม ก็ลงโพสต์สามกลุ่ม ประมาณนี้ครับ ก็เว้นบรรทัดแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลาหน่วงไว้ว่า โอเค เราอยากจะให้การโพสต์กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีระยะเวลาห่างกันกี่วินาที ก็ขั้นต่ำเนี่ยคือ สามสิบ วินาทีเนาะ แล้วก็เอ่อมากสุดเนี่ยก็คือ หกสิบ วินาที มันจะได้ดูไม่เป็นการเหมือนกับว่าเราเป็นบอทหรือว่าเป็นสแปมมากเกินไปประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยฮะ เราสามารถมาเลือกได้ว่า โอเค สมมุติว่าเรามีมากกว่า สิบ กลุ่ม ยี่สิบ กลุ่มเนี่ย เราจะให้มันพักโพสต์ไหม เช่น โพสต์ ห้า กลุ่ม คือโพสต์ ห้า ครั้ง แล้วก็พัก สอง นาที แล้วก็ค่อยโพสต์ต่อ แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมลองแบบไม่พักโพสต์เลยแล้วกัน เพราะว่า เอ่อ ในตัวอย่างเนี่ยเรามีกันอยู่ สาม กลุ่ม ก็สามารถตั้งเวลาได้ แล้วก็กดเริ่มโพสต์ได้เลย ประมาณนี้ฮะ แล้วก็กดยืนยัน โอเค ก็ อันนี้เป็นโพสต์แบบว่า เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันโพสต์นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามันขึ้นโพสต์เนี่ย เราก็มากด refresh ดูว่า โอเค โพสต์เนี่ยมันขึ้นไหม เดี๋ยวรอจากระบบสักครู่นะฮะ อ่าโพสต์แรกเนี่ยลงมาแล้ว โพสต์แรกเนี่ยก็อยู่กลุ่มนี้ฮะ ที่ผมใส่กลุ่มไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ แล้วก็กด refresh หน้าจอ เนี่ยครับ โอเค เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้น สวัสดี แล้วก็รูปตามที่ผมลงไว้เนาะ แล้วมันก็จะต้องรอ delay จนกว่ามันจะไปโพสต์กลุ่มต่อไป ก็เดี๋ยวรอดูสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรารอสักแบบให้มันครบสามกลุ่มก่อน แล้วเราค่อยมาเช็คดูก็ได้เนาะว่ามันเป็นยังไง เนี่ยฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ เพราะว่าตรงเนี้ยระบบเนี่ยมันยังไม่โพสต์ เดี๋ยวเรารอมันสัก เอ่อ สามสิบ วินาทีถึง หกสิบ วินาทีก่อน โอเค อันนี้โพสต์ที่สองเนี่ยก็ได้ลงกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูโพสต์ที่สองกันก่อนก็ได้ครับ ก็เราตั้งกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มนี้เนาะ ก็คือ test สอง ก็โอเค ลงโพสต์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารอดู เอ่อ โพสต์ที่สาม เนี่ย เดี๋ยวเรามารอดูโพสต์ที่สามกัน ก็เพราะว่าตัวโพสต์เนี่ยมันมีรูปภาพด้วย ในการลงโพสต์อาจจะต้องรอ delay สักนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีแค่ข้อความมันจะก็จะลงแบบเร็วกว่านี้เนาะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะเห็น process การทำงานว่าโอเค เราเจอสามรูปแล้ว แล้วก็กำลังอัปโหลดรูปอยู่ โอเค ลงโพสต์ที่สามก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอน refresh หน้าจอก่อนว่ามันลงโพสต์ที่สามให้จริงไหม เนี่ยนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็เท่านี้ระบบก็ทำงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานตัวระบบลงโพสต์หลายกลุ่มพร้อมกันแบบอัตโนมัติ ประมาณนี้ครับ